สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำเมนูง่ายๆนะคะ พอดีวันนี้ไปตลาดมา ก็เลยได้ผักกาดขาวมา ก็เลยมาคิดว่าจะทำอะไรกินดีนะนะคะ ซื้อมาหัวใหญ่มากเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าจะทำเมนูนี้เลยค่ะ เป็นเมนูโปรดนะคะ เมนูชอบส่วนตัวนะคะ ผักกาดขาวผัดน้ำปลาค่ะ ชื่อเมนูนี้นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็นำผักกาดขาวของเรามาผ่าครึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะดูเห็นด้านในนะคะ แล้วก็มาผ่าครึ่งอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงไหนที่มันแก่ๆหรือมันแข็งเกินไปแล้วก็เลือกออกก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อมา เราก็นำผักกาดขาวที่เราหั่นเรียบร้อยนะคะ ไปล้างในน้ำสะอาดนะคะ สักสามน้ำนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ เนี่ยค่ะ นำไปล้างให้สะอาดเลยจ้ะ พอเราล้างให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ เราก็ไปแช่ในน้ำเย็นนะคะ เพราะว่าการแช่ในน้ำเย็นนี้จะทำให้ผักกาดขาวเรากรอบนะคะ ไปผัดแล้วก็จะอร่อยค่ะ หลังจากแช่ในน้ำเย็นเราก็เอาผักกาดขาวของเราให้สะเด็ดน้ำนะคะ ออกมาวางให้สะเด็ดน้ำ หลังจากนั้นเราก็มาเจียวกระเทียมให้หอมๆเหลืองเลยค่ะ พอกระเทียมเราเหลืองได้ที่เราก็ตักออกนะคะ แล้วก็เอาน้ำมันที่เหลือจากการเจียวกระเทียมมาใช้ในการผัดผักเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ผัดไปจนผักเรายุบนะคะ เราก็ทำการปรุงรสชาตินะคะ การปรุงรสชาติก็ไม่ยุ่งยากอะไรค่ะ ใช้แค่น้ำตาลทรายนะคะ ครึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำปลานะคะ สักประมาณสองช้อนนะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ สักประมาณหนึ่งนาทีค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็นำกระเทียมไว้นะคะ ที่เราเจียวไว้แล้วก็มาโรยหน้านะคะ ให้สวยงามค่ะ